สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รัก ทุกท่านนะครับ ผมพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะรับผิดชอบงานศูนย์อำนวยการป้องกันปราบปราม ยาเสพติดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับวันนี้ก็ได้มา ร่วมแถลงข่าวในการจับกุมยาเสพติดรายใหญ่ ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษนะครับกองกำกับการสายตรวจ ครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เป็นผลงานที่ ยอดเยี่ยม แล้วก็ ชื่นชมการปฏิบัติงานของ ตำรวจนครบาล นะครับดังที่ผมกล่าวไปแล้ว จากความมุ่งมั่น แล้วก็ติดตาม ชนิดแบบกัดไม่ปล่อย กับแก๊งต่ำเอี่ยว ที่เคยกระทำผิดแล้วก็จับกุม ยาเสพติด ไล่มาตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบันนะครับมีการสืบสวนขยายผล โดยเฉพาะ ปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาที่ รัฐบาล กำหนดเป็นนโยบาย เร่งด่วน ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ ถือเป็นนโยบายเร่งด่วน หรือที่เรียกว่าควิกวินนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของ บ่อนทำลาย และเป็นภัยคุกคาม กับสังคม พี่น้องประชาชน ของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ ภายใต้การกำกับดูแล ของท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมา แล้วก็ผู้บริหารของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ที่อยู่ ด้านขวาและด้านซ้ายของผมนะครับ ได้ ติดตาม การทำงานของกองบังคับการสายตรวจ และปฏิบัติการพิเศษมาโดยตลอด มีการสืบสวนขยายผลมาเป็นระยะระยะนะครับ จนกระทั่ง เรารู้แล้วว่า กลุ่มเครือข่ายของแก๊งตำเอี่ยว จะมีการลำเลียงยาเสพติด มาจากสุพรรณบุรี ไปที่จังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ สืบสวนขยายผลได้นะครับ สุดท้ายเนี่ย ไปที่ซอยบงกช 17 เขตคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี แล้วเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการของ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษเนี่ยพิจารณาแล้วเห็นว่า ตรงจุดเหล่านี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนถ่าย นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติการในทันทีเนี่ย เราก็จะ อาจจะไม่ได้ตัวผู้ต้องหา จึงตัดสินใจที่เข้าแสดงตนแล้วก็ ตรวจค้นจับกุม จนทำให้ ชุดปฏิบัติการของ กองบังคับการสายตรวจแล้วก็ปฏิบัติการพิเศษสามารถที่จะ ตรวจค้นได้ ยาเสพติด เป็นยาบ้าถึง2 ล้านเม็ดและก็ยาไอซ์ ถึง249 กิโลกรัม พร้อมผู้ต้องหาอีก2 คน ซึ่งมีประวัติมาก่อนแล้วด้วยนะครับ พร้อมด้วยของกลางอีกหลายรายการนะ ขณะนี้ก็มีการประสานกับกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด เพื่อร่วมกัน ในการประสานงานและก็ขยายผลอย่างต่อเนื่อง เพราะถือเป็นภัยคุกคามอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ผมเองได้กำชับทุกคดีทุกการจับกุมรวมทั้งใน การจับกุมครั้งนี้นะครับว่า ให้ มีการสืบสวนขยายผล อย่างจริงจัง ไปถึงหัวหน้าขบวนการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยนำมาตรการในเรื่องของการ ตรวจยึดทรัพย์และกฎหมายฟอกเงิน มาเป็นเครื่องมือบังคับใช้กฎหมาย เนื่องจากว่าเป็นกฎหมายที่มีความเข้มข้น แล้วก็จะทำให้ผู้กระทำผิด ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวไปเลยนะครับอีกประการหนึ่งคือที่กำชับไป ก็คือว่า ผู้ต้องหาเหล่านี้ ถึงแม้ว่า จะออกมาสู่สังคมแต่กระทำผิดซ้ำ จะต้องมีการฟ้องเพิ่มโทษ นะครับทำทุกอย่าง ที่สนองต่อนโยบายของรัฐบาล สนองต่อนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านผบ.ตร.นะครับทุกกองบัญชาการทุกกองบังคับการทุกภูธรจังหวัด เราตั้งอกตั้งใจ มุ่งมั่นที่จะขจัดสิ่งเหล่านี้ อย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนรายละเอียดผมอยากให้ท่านผู้บังคับการ สายตรวจและปฏิบัติการพิเศษได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชน โดยสังเขปสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นหัวหน้าหน่วยงาน แล้วก็เป็นทีมที่ ไปติดตามสืบสวนจับกลุ่ม ก็อยากให้ท่านผู้บังคับการได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนในรายละเอียด สักหน่อยนะครับ
น้องสื่อมวลชนครับกับผมพลตำรวจตรีวรวิทย์ยันจินดาครับผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษครับขออนุญาตนำเรียนข้อมูลการจับกุมในคดีนี้นะครับสืบเนื่องจากเมื่อปี 64 ครับเราได้มีการจับกุม กลุ่มของนายอาร์ตต่ำเอี่ยวนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้ยาบ้าจำนวน 11 ล้านเม็ดแล้วก็มีการซัดทอดกลุ่มผู้ต้องหาได้มาเราก็มีการขยายผลจนกระทั่งเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2567 ครับเวลาประมาณ 23 นาฬิกา เราทราบว่ากลุ่มคนผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยนะครับชื่อนายชัยยศหรือบังแจ้งกัน แล้วก็นายบุญยฤทธิ์หรือโบ๊ทจันทองนะครับผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย ได้ขับขี่ รถยนต์กระบะตู้ทึบซึ่งได้รับยาบ้ามาจากบริเวณ ภาคกลางนะครับแล้วก็นำมาส่งต่อบริเวณซอยบงกช 17 ตำบลคลองหลวงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี เมื่อเราทราบแบบนั้นเราก็ ให้ชุดเจ้าหน้าที่ ได้ไปดักรอเมื่อรถมาถึงบริเวณซอยบงกช 17 ก็ได้มีการเข้าชาร์จและจับกลุ่มผลการตรวจค้นก็พบ ยาบ้าจำนวน 2 ล้านเม็ดแล้วก็ยาไอซ์จำนวน 249 กิโลนะครับแล้วก็ยึดรถยนต์กระบะคันที่ใช้บรรทุกนะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาที่หนึ่งก็คือของนายชัยยศหรือบังนะครับไว้ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับ ก็เดี๋ยว เราได้ในวันนั้นเนี่ยเราได้แจ้งกองพิสูจน์หลักฐานมาเก็บลายนิ้วมือแฝงทั้งบริเวณรถบริเวณถุงพลาสติกหีบห่อแล้วก็ขวดน้ำที่อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผลการตรวจลายนิ้วมือแฝงและ DNA เป็นประการใดก็จะได้นำมาประกอบการสอบสวนและขยายผลต่อไปนะครับก็ขอนำเรียนสื่อมวลชนพี่น้องให้ทราบครับ
ครับก็ต้อง ขอบคุณ ท่านผู้ช่วยสำราญที่กำกับดูแลในเรื่องการปราบปราม ขบวนการยาเสพติด มาหลายคดีแล้วนะครับในหลายท้องที่ ส่วน กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษนะครับ เรา ต้องขอขอบคุณน้องๆที่ตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติตามหน้าที่ของความเป็นตำรวจ ที่จะทำให้ภัยคุกคามนี้มันหมดสิ้นไปนะครับ ผมเองก็ได้บอกกับทาง ท่านรองธินกรแล้วก็ท่านรองชนิน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่า คนทำดีต้องได้ดี ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการ พิจารณาความดีความชอบ นะครับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติกับผู้ปฏิบัติงานซึ่งอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ นะครับในโอกาส ที่กระทำได้โดยเร็วที่สุดนะครับก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งครับว่า พี่น้องประชาชนท่านใดที่มีข้อมูล แล้วก็คิดว่าอยากจะแจ้งเบาะแสนะครับ โทรศัพท์สายด่วน 191 เป็นโทรศัพท์ที่ท่านสามารถแจ้งได้ สายตรวจ 191 บก.สายตรวจและปฏิบัติการพิเศษจะมีระบบการป้องกันคุ้มครองดูแลพวกท่าน เราไม่มีทางเปิดเผยข้อมูลใดๆทั้งสิ้นให้ท่านได้รับอันตรายใดๆขอเพียงเราได้ข้อมูลเบื้องต้นจากนั้นเราจะขยายผล ทั้งทางภาคพื้นดิน และทางเทคโนโลยีทางอากาศของเราเอง นะครับเพื่อให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันถูกขจัดไปจากสังคมเรานะครับให้มากที่สุดนะครับ ไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีสิ่งใดจะถาม ไหมครับ
มูลค่าทั้งหมดประมาณเท่าไหร่คะ
คือการตีเป็นราคาเนี่ย อย่าถึงขนาดว่าเป็นโดยรวมเลยเพราะขณะนี้เนี่ยมันมีการลดราคาลงบ้างอะไรลงบ้างมันไม่มีความแน่นอนนะครับแต่ว่าการผลิต มันไม่ได้เกิดจากประเทศไทย แล้วการซื้อหาเนี่ย มันก็ทำให้เกิด การแสวงหา demand และ supply นะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยมันก็ผันผวนไปเรื่อย ยิ่งเราพยายามที่จะกำจัดมัน มันก็พยายามลักลอบนะครับดังนั้นเนี่ยเรา ไม่อยากสนใจเรื่องราคา เราสนใจเรื่องข้อมูลการข่าว การสืบสวนและการขยายผล นะครับ ก็ทราบว่าราคายาบ้าเดี๋ยวนี้มันก็ตกต่ำลงไป นะครับ ประมาณนี้
ขบวนการนี้ครับยังมีผู้ร่วมขบวนการที่จะต้องจับต่อเนื่องอีกไหมครับ
ก็ยังมีครับยังมีซึ่งบก.สปพ.
ครับ
ผมก็พูดไปถึงบช.ปส.ด้วย ก็มีข้อมูลอยู่ในมือกันทั้งหมด แล้วก็มีเครือข่ายอยู่ เมื่อกี้เราก็ประชุมนะแล้วก็นั่งร่วมกันว่าเราคงจะต้องหาทางกวาดล้างท่อพวกนี้ให้หมดเลย นะครับ เรากำลังสืบสวนอยู่
ครับ โดยขบวนการดังกล่าว
ถ้าไม่มีท่านใดถามอีกก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะครับขอขอบพระคุณมากครับ
ทาง ร่วม และกระบวนการ
เราไม่ปล่อยไว้เช่นกันนะ คนดีก็ต้องยกย่องครับคนไม่ดีก็ต้องดำเนินการอย่างเต็มที่ นะครับโอเคนะครับนะขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับจะแพ็ครูปแบบแบบนี้ครับนะครับ สายตรวจและปฏิบัติการพิเศษได้ตรวจค้นจับกุมครับโดยของกลางจะอยู่ที่ตู้หลังกระบะเนี่ยทั้งหมดนะครับอยู่ในกระสอบ
RWD มีความหมายไหม
เนี่ย
มันเป็นชื่อบริษัทขนส่งครับ
การลำเลียงและการลักลอบขนส่งก็ใส่กระสอบอยู่ในเนี้ย ไม่ได้มีอะไรปิดเลย นะครับ ไม่ได้มีอะไรปิดเลย ผมถึงบอกว่าถ้า ท่านใดมีเบาะแสหรือข้อมูลเนี่ยก็ขอได้โปรดแจ้งมาที่191เลยนะครับเราก็จะส่งชุดปฏิบัติการเนี่ยสืบสวนขยายผลอยู่แล้ว ก็เป็นอย่างนี้เปิดมาก็เจอเลย นะเพราะจุดจับนั่นคือกลางซอย17ซอยบงกฎ17ที่คลองหลวง ครับ โดยพฤติกรรมนะจะจอดรถทิ้งไว้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเอารถไป แต่ถ้าเกิดว่า จอดรถทิ้งไว้แล้วรู้ตัวเนี่ยเราอาจจะเสียทั้งผู้ต้องหาก็จะได้แต่ของกลาง นะเราก็เลยจำเป็นต้อง ตัดสินใจปฏิบัติการจับกุมตัวเพื่อจะมาขยายผลครับนะ โอเคนะครับ